Thousand more. And all along I believe I will find you. And time has brought your heart to me. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. Waiting for you, darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. And all along I believe I will find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more.
ค่ะเพลงต่อไปหนูเปลี่ยนชุดสักครู่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะโอเคครับเดี๋ยวให้น้องเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งอ่าใครรอสมายนะครับสมายมาปิดรายการนะครับทุกคนนะ แต่ผมก็เพลงแดนซ์ซะด้วยอ่าใครรอแฟนคลับหลายๆคนนี่ผมที่ผมเอาคนที่มีความพร้อมมาบ้างเพราะสลับกับน้องๆคนที่เอ่ออาจจะแบบว่าเขาไม่ได้มีความพร้อมบ้างอะไรเงี้ยบางคนมีกล้องบางคนมีอะไรผมอยากจะเอามาโชว์ให้ทุกคนได้นะครับฝากติดตามน้องด้วยนะอ่าโอเค
วางส่วนสูงเขาสวยแต่ใกล้จะพังเต็มที่พันลมก่อนประตูสู่ห้องสงัดราตรีเช็ดคราบเครื่องสำอางใส่เสื้อคลุมงดงามท่ามกลางฤดูใบไม้ผลิรักฝากความทรงจำมาเกินจะกล่าวอำลาคุณนั้นจากฉันไปพร้อมเศษเสี้ยวในหัวใจไว้เจอกันครั้งใหม่สุดท้ายก็หายจากกันไป รอยยิ้มหวานฉ่ำความคมของน้ำตารักเราใช้พรหมลิขิตใช้ไม่รู้พอและยิ่งที่แค่อยากเชื่อใจก็ต่างอ่อนไหวยามเมื่อคนเรารักใจคำยอมลึกซึ้งเพียง ร้องขอก็เพราะมอบใจ อย่าเมื่อใดก็ทิ้งชิงชังเฝ้ามองหาความพลัดพลังในความสัมพันธ์ความผูกพันคงเหลือไว้เพียงความห่างเหินต่างมังเหมือนเกลียดชังฉันได้ฉันนั้นที่แสงจันทร์หลังรักน้องสาวเพียงลงไหล รอยยิ้มหวานฉ่ำความคมของน้ำตารักเรานั้นคำลิขิตชายไม่รู้พอและยิ่งที่แค่อยากเชื่อใจก็ต่างอ่อนไหวยามเมื่อคนเรารักใจคำยอมลึกซึ้งเพียงร้องขอก็เพราะมอบใจ อย่าเมื่อใดก็ทิ้งชิงชังเฝ้ามองหาความพลัดพลังในความสัมพันธ์ความผูกพันคงเหลือไว้เพียงความห่างเหินต่างมังเหมือนเกลียดชังฉันได้ฉันนั้นที่สายลมดังรักน้ำหอมปลิดปลิวไป 在苦涩努念，等似古今时，会分些吗？浪就借的心里，从此无期到心头你，白不平的，高不定的，前多这个时间，最难得的的方言的一丝点多，缘多难免，最难先解决一生本当是命也是，自古难解，是得一切万处我空放尘俗记，这成我的爱上风起，黑夜里惊鸿一瞥。你就是风也是金色的林间一片。
ขอบคุณค่ะ แล้วก็เพลงสุดท้ายนะคะ ขอมอบให้พี่เคนกับพี่พลอยนะคะ แล้วก็พี่ๆทุกคนเลย ก็คือเพลงพบรักค่ะ
ฉันชอบเธอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา คุณรู้ไหมฉันชมคุณทุกครั้งที่หันมา ไม่รู้คุณได้ยินบ้างไหม คำว่ารักลอยอยู่ไม่ไกล ที่ออกมาจากหัวใจคนคนหนึ่ง คุณรู้สึกไหม ว่ามีใครที่มองคุณอยู่ จะติดใครไหม ถ้าจะขออนุญาตเฝ้าดู สัญญาจะไม่รบกวนให้คุณลำบากใจ แต่ถ้าไม่ได้มองฉันคงจะทนไม่ไหว ฉันชอบเธอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา คุณรู้ไหมฉันชื่นชมคุณทุกครั้งที่หันมา ไม่รู้คุณได้ยินบ้างไหม คำว่ารักลอยอยู่ไม่ไกล ที่ออกมาจากหัวใจคนคนหนึ่งคำว่ารักแรกพบฉันเชื่อแล้วตอนเราสบสายตา และได้รับการพิสูจน์แล้วตอนที่คุณหันมา ไม่รู้คุณนั้นจะเชื่อไหม แต่ว่าฉันนั้นเชื่อหมดใจ อยากที่จะรู้ ว่า วันนี้คุณรอพบใคร ส่วนชีวิตฉัน วันนี้พบรักแล้วรู้ไหม สัญญาจะไม่รบกวนให้คุณลำบากใจ แต่ถ้าไม่ได้มองฉันคงจะทนไม่ไหว ฉันชอบเธอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา คุณรู้ไหมฉันชื่นชมคุณทุกครั้งที่หันมา ไม่รู้คุณได้ยินบ้างไหม คำว่ารักลอยอยู่ไม่ไกล ที่ออกมาจากหัวใจคนคนหนึ่งคำว่ารักแรกพบฉันเชื่อแล้วตอนเราสบสายตา และได้รับการพิสูจน์แล้วตอนที่คุณหันมา ไม่รู้คุณนั้นจะเชื่อไหมแต่ว่าฉันนั้นเชื่อหมดใจ อวยพรให้ทุกคนได้พบกับรักที่ดีรักที่สวยงามนะคะ ขอบคุณค่ะ คำว่ารักแรกพบฉันเชื่อแล้วตอนเราสบสายตา และได้รับการพิสูจน์แล้วตอนที่คุณหันมา ไม่รู้คุณนั้นจะเชื่อไหม เพราะฉันรักคุณแล้วหมดใจ ขอบคุณค่ะ
ว้าวขอบคุณเพลงรักทั้งสามเพลงสามสไตล์มากๆเลยนะครับจากน้องป๊อปนะครับก็ฝากติดตามน้องด้วยนะครับน้องร้องเพลงเพราะมากนะครับเสียงมีเอกลักษณ์ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวพี่เคโกะไปมอบของขวัญให้นะครับอ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอจบแมตช์นี้ก่อนก็ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวได้เห็นคะแนนของขวัญนะครับก็
ค่ะ
ก็ต้องบอกก่อนว่าว่าน้องร้องเพลงเพราะมากนะครับแอบฟังแอบไปฟังน้องส่งมาแคสโอ้ยร้องเพลงเพราะก็เลยเอ้ยใช่เลยนะครับก็เลยเอามาออกนะครับอ่ะ อ่า ระหว่างนี้ก็ ฟังสามช่าไปนะครับ
โอเค
เอ๊ระหว่างรอระหว่างรอน้องเคโกะเข้าไปป้อนของขวัญนะครับ
ขอบคุณขอบคุณนะคะขอบคุณ
อ่ะ อ่ะอ่ะ ใช่ใช่เพลง
ขอบคุณพี่เคน น้องเคโกะ พี่พลอยพี่โจที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมานะคะ
ได้
เป็นแบบกิจกรรมที่ดีมากๆมากๆจริงๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support ป๊อปมาตลอด ขอบคุณจริงๆค่ะทุกคน
อืม <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวตื่นเต้นตื่นเต้นรอแป๊บหนึ่ง
ตื่นเต้น เฮ้ยหนูตื่นเต้นมากเลยหนูตื่นเต้นมากเลยอ่ะไม่ใช่ไม่
เดี๋ยวเคโกะกำลังไปแล้วรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเคโกะกำลังไปแล้วนะครับเคโกะอยู่บอ
เออ
เดี๋ยวรอเคโกะแป๊บหนึ่งทุกคน
พี่ลิงขอบคุณนะคะ
นะเคโกะอาจจะฟังเพลงเพลินไปหน่อยนะครับรอแป๊บนะครับเออใจร่มๆใจร่มๆนะครับก็
ทุกคนขอบคุณนะคะ
วันนี้วันนี้จริงๆแล้วเดี๋ยวคิวต่อไปจะเป็นน้องผู้ชายเต้นนะครับมาดูผู้ชายผู้ชายแท้ๆเลยนะมาดูผู้ชายแท้ๆเต้นกันบ้างนะอ่าเคโกะมาแล้วนะครับเคโกะมาแล้ว เคโกะมาแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นคิวน้องผู้ชายเต้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเออผู้ชายเต้นจะเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยเออน้องไม่เคยของขวัญอย่างนี้แน่ๆนะครับทุกคนยินดีด้วยยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช่คุ้มค่าแก่การรอคอยแน่นอนแล้วก็ รอรอน้องสมัยสมัยคนสุดท้ายครับรอแป๊บนึงอันนี้เรามีสิบเอ็ดคนนะครับรอบนี้พลาดไปหนึ่งคนเพราะว่าน้องเอ่อติดปัญหานิดหน่อยนะครับก็เลยไม่ได้มาแสดงนะครับก็เลยแสดงสิบเอ็ดคนนะครับจริงๆจะเอาซีซั่นหน้ามามาให้ทุกคนดูแต่ มันเดี๋ยวมันไม่พร้อมเอาพร้อมดีกว่าเพกาซัสโอ้เพกาซัสนี่ตัวนี้นี่หายากนะเพกาซัสตัวเนี้ย เออเพกาซัสตัวนี้หายากนะ ของขวัญที่จัดมาให้น้องๆคือของขวัญที่หายากตรงนั้นเลยนะครับทุกคนเพราะว่าต้องมีคนที่แบบเวลสูงๆมาส่งได้อะไรเงี้ยครับ ยินดีด้วยนะครับอ่ะเสียงเสียงน่าจะหายแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้หนูขอบคุณหน่อยครับจะได้ ปิดงาน
ค่ะขอบคุณพี่เคน น้องเคโกะแล้วก็พี่พลอยพี่โจทุกคนเลยที่อยู่เบื้องหลังที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมานะคะ
ให้น้องผู้ชายโทรมา
ขอบคุณที่ให้โอกาสหนูได้มาออกรายการค่ะขอบคุณ ขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ support หนูมาตลอดนะคะ เอ้ยหนูพูดไม่ถูกอะหนูหนูหนูตื่นเต้นอะ
อ่า ตื่นเต้นตื่นเต้น
ค่ะขอบคุณมากๆจริงๆจากใจค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่อชื่อชื่อน้อยชื่ออะไรนะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอไปเป็นเพื่อนพี่แป๊บนึงนะครับน้องโอเค อ่ะขอบคุณน้องป๊อปมากๆนะครับไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ